จะมาปรับสีให้ดูกันแบบไวๆนะครับเอ่อมันจะมีสอง layer นะมีรูปคนกับ background layer background เนี่ยออกฟ้าๆ layer คนมันออกเหลืองๆนะครับคราวนี้ผมก็จะใช้ curve นะครับ add ไปเลย ผมจะปรับคนให้เป็นเหมือน background นะตัวอย่างแรกนะครับก็ใช้ curve ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ลิงก์เข้ากับตัวคนนะมันก็จะปรับเฉพาะตัวคนนะครับ ถ้าเราปรับตอนนี้มันจะเป็นปรับไฮไลท์ใช่ไหมไฮไลท์กับ shadow เป็น contrast อยู่ตรงนี้ เราต้องกลับไปที่ channel red นะครับ เพราะว่าเราอยากให้ตัวนี้นะครับ มันเป็นออกฟ้าฟ้า red ตรงข้ามของ red ใช่ไหม ก็จะเป็น cyan นะครับ red green blue C M Y นะครับ R G B C M Y R ตรงข้ามกับ C ใช่ไหมเนี่ยถ้าเราดันข้างบนบันตรงเนี้ยดันขึ้นไปใช่ไหมก็จะออกแดงเห็นไหมถ้าเราดันข้างล่างก็จะออกฟ้าฟ้าเนี่ยแค่นี้เองครับ นี่คือวิธีการทำก็คือทำภาพให้มันออกโทนโทนเดียวกัน นี่ก็อมอมฟ้าฟ้าแล้วนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวจะทำข้างหลังให้เหมือนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมลบ curve อันนี้ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำไปข้างหลังให้ไปข้างหน้าให้สีข้างหลังสีฟ้าให้มันออกสีเหลืองนะครับ เราก็ใส่ curve ไปเหมือนเดิมนะให้มันออกสีเหลืองนะสีเหลืองก็ C M Y ใช่ไหม Y ก็ R G B ตรงข้ามอยู่ channel blue นะครับเนี่ยตรงข้าม blue ก็จะเป็นเหลือง ถ้าเราดันเหลืองมันก็จะเป็นเหลืองเห็นปะเอออย่างเงี้ยไม่ได้ยากนะครับ คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะปรับเป็นสีอะไร แล้วก็มันตรงข้ามกับ channel ไหนนะครับโอเค อันนี้คือจะออกให้อมเหลืองนิดนึง ก็คือตรงแถวๆนี้เนาะให้มัน mid tone เนี่ยมันดันเหลืองเนี่ยก็เห็นไหมมันก็คล้ายๆแล้วเห็นไหมก็กลมๆกลมๆแล้วเนี่ยคือวิธีการทำง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเอ่อคราวนี้เราก็อาจจะใส่ photo filter ไปตอนท้ายตบลงไปหน่อยก็ได้นะฮะ photo filter จบนะครับแล้วก็ถ้ามันเข้มไปนะครับก็ reduce ลงมานะครับเนี่ยมันก็จะดูกลมๆกัน อันนี้คือวิธีการปรับสีแบบง่ายๆนะครับ ชอบคลิปแบบนี้จัดไปครับ